เติมสต็อกเข้ามาอีกหนึ่งคันครับชมกับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ Camry 2.0G ได้ปี 2019 นะครับกับเลขไมล์ 180,000 กิโลเมตรนะครับราคายังไม่เคาะเลยฮะชมแต่ผมคาดว่าประมาณ 679 นะ 689 ประมาณไม่เกินนี้นะครับฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะครับตลอดอายุสัญญานะฮะคันนี้นะครับสีผิวพรรณบอดี้สีเทาสวยงามรถรับประกันโครงสร้างนะครับว่าเกรด A ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับภายในคันนี้นะครับนี่ฮะเป็นสภาพแรกรับนะครับภายในกว้างๆสวยๆแบบนี้เบาะไม่มีช้ำนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับรายละเอียดภายนอกภายในเพิ่มเติมนะครับผมแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือ2นะครับคลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอย่าง Camry 2.0G คันนี้ได้ปี 2019 นะครับกับเลขไมล์เพียง 180,000 โลนะครับรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับก็จะผ่านการดูแลรักษาการ maintenance ทุกอย่างเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับไปประวัติศูนย์แน่นๆรถเนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับตรวจสอบได้นะครับราคาเนี่ยก็ประมาณ 600,000 ปลายเหมือนเดิมนะครับประมาณ 679 689 ประมาณนี้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเขายังไม่เคาะเลยนะครับเนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะครับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีผิวพรรณทุกอย่างสวยงามนะครับนี่ฮะล้างขัดสีภายนอกให้นะครับเท่านั้นนะฮะรถคันนี้ต้องรอการปรับสภาพใหม่นะครับปรับสภาพเสร็จพร้อมขายเนี่ยสภาพมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนที่จะได้รถสวยคุณภาพเกรด A ออกไปใช้งานยาวๆ10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดู Camry ครับรถสไตล์ผู้บริหารของบริษัทออโต้นะครับเรามีในสต็อก 10 กว่าคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 2.0G 2.5 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium มีครบเลยสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม ACV 70 นั่นเองนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะเขาเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดให้การขับขี่ smooth เกาะท้องถนนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสริมไปในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปชมนะฮะว่าคันนี้นะครับสภาพภายในภายนอกเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ตะเข็บเมดาโครงสร้างกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถกับบริษัทออโต้ได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับบางคนถ้าเกิดว่ามีเครดิตนะฮะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะก็สามารถออกรถได้รอผลอนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงและรับรถกลับภายในวันได้เลยนะครับนี่ง่ายๆนะซื้อรถกับบริษัทออโต้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่เครดิตดีนะครับไฟหน้าคันนี้ครับโคมไฟใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวนะครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับไฟหน้าเขาสามารถตั้งเป็นออโต้เปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าซ้ายขวานะครับป้ายทะเบียน 9 กน 1434 นะฮะป้ายทะเบียนถือว่าจำง่ายเลยนะครับกระจังหน้าเส้นสายโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับการดูแลรักษาก็ผ่านมาทุกระยะแน่นอนนะครับรับประกันให้นะฮะ ว่าเป็นรถเกรด A นะครับนี่ครับบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ก็เหลี่ยมสันคมสวยๆนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยุ้มครับรอยลักยิ้มนะฮะ นะครับโคมไฟด้านขวานะครับ ก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ไม่มีรอยคราบเหลืองใสๆสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ที่เตือนสิ่งกีดขวางให้รอบคันนะครับ ผมแจ้งไว้แล้วนะครับว่า Camry เนี่ยก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ความปลอดภัยสูงมาก เนื่องจากเป็นรถสไตล์ผู้บริหารและก็ขับขี่สบายๆนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเตือนสิ่งกีดขวางให้ถึง 2 จุดด้านหลัง 4 จุด เรียกได้ว่ารอบคันนะครับบริเวณซุ้มโป่งล้อแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดี เหลี่ยมสันคมทุกอย่างสวยงามนะครับพี่ดูนะผิวพรรณ body นะครับเงาวับเลยฮะชม นะครับ คันนี้ครับต่อภาษีพรบให้ครบนะฮะพี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับกระจกก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคัน มีติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้นะฮะจากเดิมนะครับนี่ครับรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพนะผมรีบเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยๆนะฮะนี่ครับกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะคันนี้มีเซ็นเซอร์ blind spot ให้ด้วยสำหรับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะครับเขามีให้มาครบๆในคันนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยถือว่าเป็นปีกนกอิสระนะครับให้การขับขี่ smooth กว่าท้องถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมครับคุณผู้ชมฮะรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เป็นกุญแจรีโมทกุญแจสำรองมีมาครบๆนะครับแล้วก็กระจกด้านข้าง part เดิมโตโยต้านะครับมีเซ็นเซอร์สัญญาณการขโมย auto alarm มาให้ด้วยนะฮะ อ่ะมาดูภายในกันเล็กน้อยครับชมฮะภายในนะครับเขาคุมโทนมาเป็นเบาะสีดำนะครับคอนโซลสีดำเบาะสีดำตกแต่งมาด้วยลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับมาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะฮะนี่ดูรถมือสองนะครับต้องดูโครงสร้างก่อนเลยนะครับนี่ครับบริเวณรูปตัวยูนะครับไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวคดงอนะครับคันนี้ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะครับนี่ ไม่มีพลิกคว่ำมานะครับโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับประกอบการตัดสินใจได้เลยนะฮะข้อดีของรีวิวของผมนะครับผมพาชมแบบละเอียดเลยนะครับพี่มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับก็พอนะครับพวกสภาพนะก็ดูผ่านกล้องได้เลยนะครับ นี่ครับน็อตเสาบีนะฮะด้านซ้ายไม่มีร่องรอยแกะแงะนะครับนี่น็อตเดิมนะ ฮะสติกเกอร์มกอยู่ครบๆนะครับแผ่นเพลทครับเพลทรถคันนี้ผลิตเดือน July นะครับเดือนกรกฎาคมปี 2009 เลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล็บแน่นอนนะครับเพลทไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับน็อตเสาบีด้านล่างก็คงสภาพเดิมนะครับนี่ครับสภาพเพลทตรงรุ่นนะฮะ ประตูไม่มีถอดมาแน่นอนไม่มีชนฝั่งซ้ายมานะครับเดี๋ยวผมดูให้นะพาเช็คกันรอบคันเลยนะครับไปพร้อมพี่ๆเลยนะครับด้านในครับนี่ฮะเบาะสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับทำความสะอาดดูดฝุ่นมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวภายในเขาต้องเอาไปปรับสภาพนะครับตัวเบาะนะครับอบโอโซนให้นะครับดับกลิ่นนั่นเองนะครับนี่ครับชมฮะ ตะเข็บเบนาร์กนะฮะฝั่งซ้ายห้องผู้โดยสารนะครับก็ถือว่าสวยนะครับสวยเดิมแท้โรงงานเกรด A นะครับเราคัดรถเข้ามามีแต่เกรด A ไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับบริษัททอโต้นะฮะ มี 2 สาขานะครับแล้วก็มีรถในสต็อกนะครับกว่า 200 คันให้พี่ๆเลือกชมกันนะครับรถทุกคันที่เราคัดเข้ามามีแต่เกรด A ต้องย้ำกันตรงนี้นะครับ ไฟท้ายครับได้มาเป็น LED Light Guiding นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเปิดปิดตอนกลางคืนค่อนข้างสวยเลยนะครับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับเวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับขับขี่เสริมบารมีนะครับรถคันนี้สีเทาดำนะดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็ไม่ค่อยเกิดพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆนะครับนี่ครับชมครับด้านหลังนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะมีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางนะครับให้ถึง4จุดนะครับแล้วก็กระจก part เดิมครับโตโยต้า นี่นะฮะ มีสติ๊กเกอร์คำเตือนมาให้พร้อมไล่ฝ้าชัดๆแบบนี้เส้นไม่มีขาดนะครับฝาท้ายก็ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนโลโก้ Camry โลโก้โตโยต้านะครับโลโก้ 2.0G เป็นโครเมียมอยู่สภาพเดิมแบบนี้มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับนี่กล้องถอยหลังกล้องมองขณะถอยจอดเส้นกะระยะมีให้ครบเลยนะครับฝาท้ายคันนี้ครับเปิดนี่นะกดทีเดียวนะครับฝาท้ายเขาจะเด้งให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้ครับมาพร้อมแผ่นรองยางตรงรุ่นนะครับเก็บของได้เยอะมากชมฮะคันนี้เป็นรถ D segment นะครับรถสไตล์ผู้บริหารเก็บของก็ดีภายในก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยเนื่องจากกระจกของเขาเป็นกระจก acoustic glass นั่นเองลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ คันหลังครับนี่ครับโครงสร้างนะฮะตะเข็บเป็นอาร์คชัดเจนนะครับ ไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวนะฮะไม่มีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนนะครับแล้วก็พาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะโครงสร้างแผ่นดงแผ่นแดมนะครับอยู่สภาพเดิมซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่ นะครับสวยจัดเลยนะคันนี้นะครับคุ้มจริงนะรถราคาประมาณ679 689แต่ผมคาดว่าน่าจะ679นะครับปี 2019 นั่นเองนะครับนี่ครับน็อตฝาท้ายไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแกะแงะนะครับไฟท้ายเดิมไทยโคโตเดิมโรงงานนะครับนี่นะฮะเสียงใสๆแบบนี้นะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีพ่นสีมาแน่นอนนะครับพร้อมพรมสการาดใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้เลยไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาด นะครับอ่ะ ด้านท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูบริเวณด้านท้ายนะฮะตะเข็บแม่น้ำฝั่งนี้กันบ้างนะครับห้องผู้โดยสารนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับโครงสร้างนะฮะสีไม่มีพ่นมาแน่นอนนะครับ นะครับสวยงามชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับเช็คกันนะครับนี่ครับรอยคีบระบบโรงงานยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้เป็นตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะครับที่ robot เขาคีบตัวรถไปจุ่มถังสีนั่นเองนะครับนี่ภายในสวยๆกว้างๆนะครับล้อครับ ตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับเดิมแท้ของโตโยต้าขอบ 16 นะครับขอบ 16 นะชมนะครับรัดมาพร้อมยางดันลอปนะฮะยางปีใหม่ๆดอกยางลึกๆแบบนี้ดิสเบรกติดตั้งให้เรียบร้อย4ล้อพร้อมระบบเบรก ABS นะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวเขาต้องทำความสะอาดออกให้นะครับสปาให้นั่นเองนะรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งว่ายังไม่ผ่านการปรับสภาพใดๆนะครับล้างขัดสีภายนอกให้เท่านั้นนะครับข้อดีก็คือพี่จะได้เห็นสภาพก่อนสปานั่นเองนะครับตัวรถเนี่ยมาค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ยพวกรอยคราบขี้ดินต่างๆนะที่เกิดจากการขึ้นไปขับหรือว่าขึ้นไปรีวิวเดี๋ยวช่างเขาเช็ดถูออกให้นะครับ นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คหรือบางคนเรียกกระดูกงูนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยฝั่งคนขับนะครับ เกรด A ต้องแบบนี้นะพี่นะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะครับประมาณนี้ 11,000 ไปปลายถึง 12,000 นะครับแล้วแต่เครดิตลูกค้าผ่อนนานสูงสุด84 งวดหรือใครจะผ่อนน้อยลงก็4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีได้เลยนะครับแล้วแต่นะฮะนี่ครับน็อตเสาบีด้านขวานะครับก็ไม่มีร่องรอยการแกะแงะนะครับไม่มีเปลี่ยนประตูไม่มีชนฝั่งขวามาแน่นอนนะครับเจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนอันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่านั่นเองนะฮะนะก็ถือว่าดีนะรถบริษัทเนี่ยเขาก็จะใช้ประมาณ แสนกว่าโลแบบนี้แหละนะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับรถเนี่ยมีการใช้งานอยู่ตลอดผ่านการดูแลรักษาที่ดีนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามระยะนะฮะดีกว่าพี่ไปซื้อรถบ้านที่ตรวจสอบไม่ได้ว่าเขาเช็คศูนย์เมื่อไหร่ นะครับ อันนี้ตรวจสอบได้หมดนะข้อดีของรถหน่วยงานนะครับภายในครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำล้วนแบบนี้ครับนี่ฮะปรับระดับได้8ทิศทางนะครับปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าเลยนะทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับปุ่ม push start ขวามือนะฮะมีครบเลยนะครับ traction control การลื่นการถลาย auto start stop เปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันได้ครบนะครับแล้วก็ด้านข้างนะฮะนี่ครับแผงควบคุมกระจกนะครับออโต้ทั้ง4บานมี central lock ให้กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะฮะเวลาเราเข้าเกียร์ R หรือว่าเกียร์ถอยหลังเนี่ยกระจกข้างเขาจะปรับระดับมุมมองสายตาให้เองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ครับ Memory Seat นะปุ่มเซตตั้งค่าเบาะให้นะครับ2จุดนะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ครับชมฮะนะครับหุ้มหนังมาแบบ สวยๆแบบนี้เลยสีดำ piano black ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยลอกนะครับพวงมาลัย multifunction สามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับปรับเปลี่ยน volume ขึ้นลงได้นะครับมาพร้อม cruise control ครับชมฮะระบบความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับกระจกข้างก็สามารถตั้งหน่วงเป็นออโต้ได้พร้อมไฟหน้านะครับสามารถตั้งเป็นออโต้ได้เช่นกันนี่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ขวามือได้เลยนะครับ นี่นะฮะกดชึ่งเดียวติดเลยครับชมฮะเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตนะครับบวกกับ หน้าปัดตรงกลางเป็นแบบดิจิตอลนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับนี่นะฮะ คันนี้ครับเลขไมล์ 183,197 กิโลเมตรเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์ปลอมใหม่นะครับจอเครื่องเสียงครับระบบ touch screen นะฮะฐานจอสีดำ piano black บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับใส่แผ่น CD DVD ได้นะครับแล้วก็ คันนี้นะครับนี่ฮะถือว่าใช้งานได้ครบเลยนะครับระบบแผนลงแผนที่ก็เอาไปติดตั้งเองได้นะครับ ตัวแอร์ครับเป็นแอร์ระบบ auto dual zone ครับแยกซ้ายขวาอิสระแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะยังมีที่ชาร์จมือถือไร้สายให้นะครับมีรูเสียบ AUX ให้แล้วก็ HDMI ออกขออภัยนะแล้วก็ USB นะครับแล้วก็ Power Outlet ให้ 1 จุดนะครับบริเวณด้านล่างนะครับ ที่ชาร์จแบตมือถือนะครับก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะครับหัวเกียร์ครับใหม่ๆแบบนี้เลยเกียร์ไม่มีหัวเกียร์ไม่มีช้ำนะครับได้เป็นเกียร์ถุงเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะฮะหรูหราจัดๆเลยครับคันนี้มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยพร้อม auto brake hold นะครับที่วางแก้วใหญ่ๆแบบนี้2จุดนะครับที่พักแขนพักศอกครับก็ใหม่ๆนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยด้านในนะครับด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันนะครับนี่นะฮะไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับ นะแล้วก็ด้านบนนะครับเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีให้เปิดไฟอ่านหนังสือได้ด้วยนะครับ คันนี้ครับมีที่ใส่แว่นให้นะฮะ 2.0G นะแอร์แบ็กคันนี้มีให้7ใบรอบคันนะครับพร้อมที่บังแดดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีกระจกให้มีไฟให้ด้วยนะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับแบบนี้เลยนะครับ โอ้ถือว่า นั่งสบายนะเอาจริงเนี่ยผมมานั่งในรถแป๊บเดียวนะครับแอร์เย็นเพลงดังนะครับแล้วก็ถือว่าเบาะเนี่ยนุ่มมากๆได้เป็นเบาะหนังนะครับข้อดีของเบาะหนังก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับเวลาเราน้ำขึ้นมากินบนรถน้ำหกอะไรเงี้ยก็เช็ดถูได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้านหลังครับเบาะผู้บริหารนะครับนี่ครับสภาพใหม่ๆตึงๆนะครับพวกรอยย่นต่างๆนะครับเขาต้องเอาไปสปาให้นะครับไปสปาให้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับสภาพนี้เป็นสภาพแรกรับถ้าเกิดว่าปรับสปาเสร็จนะครับปรับสภาพเสร็จพร้อมขายเนี่ยสวยแน่นอนนะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกมายังไงนะครับของเราทำให้ 99% นะครับไฟตกแต่ง ambient light ใต้เบาะนะครับมีให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับมาพร้อมที่พักเท้า legroom กว้างๆนะครับพรม Camry ตรงรุ่นครับชมแล้วก็ด้านหลังนะครับมีแอร์หลังให้ด้วย2จุดนะครับนี่นะพร้อมรูเสียบ USB นะครับ กระเป๋าจิงโจ้2ใบคู่หน้านะครับด้านหลังนะฮะยังมีม่านกันแดดไฟฟ้าให้ด้วยม่านหลังไฟฟ้านั่นเองนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะครับมีม่านกันแดดให้ยกขึ้นติดตะขอได้เลย นะครับนี่นะฮะ ก็ถือว่าใหม่นะพี่ได้รถใหม่นะครับปี 2019 กับราคาประหยัดแบบนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วอยากได้คันนี้นะครับอยากได้เป็นเจ้าของสามารถโทรปรึกษาผมก่อนได้เลยนะครับที่เบอร์ 088 ครับ 899 4496 นะครับหรือจะ add ไลน์ดีมาก็ได้ฮะ TOP PRP 92นะครับ contact ผมขึ้นให้ด้านล่างมุมขวาติดต่อผมท็อปทอโต้ได้เลยนะครับใครอยากได้คันนี้ผมมีของแถมจุกๆให้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น ประกันเครื่องเกียร์นะครับมูลค่า 20,000 บาทเอาใช้งาน1ปีเต็มนะครับหรือว่าจะเป็นบัตรน้ำมันนะครับผมแถมให้ 1,000 บาทเอาไปใช้กันเลย นะครับของแถมจุกๆนะใครอยากได้พรมนะครับบอกผมนะฮะเดี๋ยวผมแถมให้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมฮะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับก็ทำความสะอาดเช็ดถูมาให้ระดับหนึ่งนะครับยังไม่ถือว่ากริปนะแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนปล่อยรถเนี่ยกริปกว่านี้อีกนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Toyota VVTiW นะครับ 2.0 ลิตรครับอัตราแรงม้าของเขานะครับ167 แรงม้าถือว่าอัตราการเร่งดีนะครับ บริเวณหัวน็อตไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับนี่นะฮะเครื่องยนต์นะครับเดินเครื่องได้เงียบปกติแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ระบบเบรก ABS มีให้ครบๆแบบนี้พวกของเหลวต่างๆนะครับเดี๋ยวช่างเขาเปลี่ยนใหม่ให้ก่อนปล่อยรถนะไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่องน้ำเบรกน้ำเกียร์หล่อเย็นทุกอย่างเปลี่ยนให้ครบจบนะครับเหมือนพี่ไปเริ่มต้นใหม่เลยนะครับบริเวณหัวกะโหลกยังเห็นรอยกระป๋อดเป็นอาร์คสวยงามชัดเจนนะครับคันหน้าครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะรูกลมสวยนะครับคันหน้าไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนนะครับ นี่พลาสติกคลุมคันหน้าใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็ฝาหน้านะครับสวยนะชมนะครับลอนขึ้นรูปฝาโปร่งสวยงามชัดเจนรอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับมาพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่รูระบายอากาศก็กลมสวยสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบแบบนี้เลยมาพร้อมโช้คค้ำนะฮะมีในรถ D segment นะครับรถคันนี้มือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ล้านกว่านะครับมาในราคามือ2ที่บริษัทออโต้ขายแค่ประมาณ 679,000 หรือ 689,000 นะครับราคายังไม่เคาะเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าราคามาแล้วนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะ 679 นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากได้คันนี้อย่าลืมนะฮะรีบโทรมาเลยก่อนที่คันนี้นะครับจะติดจองไปนะครับเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะพลาดเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือ2ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ